ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าถูกปืนไล่ยิง ฝันว่าถูกปืนไล่ยิง แปลว่าอะไร ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มาก มีคนพยายามจะกลั่นแกล้ง เพราะอิจฉาริษยาที่คุณเป็นคนที่สวยและรวยมาก และคุณก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนอิจฉาริษยาเพราะว่าคุณเป็นคนที่สวยและรวยมาก คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง ฝันเห็นคนเอาปืนไล่ยิง ฝันว่าถูกปืนไล่ยิงแปลว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะค้าขายร่ำรวย ท่านจะมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ ท่านมีเกณฑ์ได้แฟนต่างชาติ ตอนนี้มีคนอิจฉาริษยา ท่านจะต้องระมัดระวังเพื่อนใหม่ มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยา ท่านต้องระมัดระวังคนที่เข้ามา ท่านมีพลังของพระแม่ตรีศักติ ท่านเป็นผู้หญิงที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความกล้าหาญ และมีสติปัญญา ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านมีดวงที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และก็แนวโน้มเนี่ย สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ย จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ท่านมีดวงที่จะได้คนรักเป็นทหาร ตำรวจ ทนายความ ข้าราชการ สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็นข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์ ช่วงเนี้ยท่านน่ะมีเสน่ห์มาก มีคนสนใจในตัวท่าน ช่วงเนี้ยท่านมีเสน่ห์มาก มีคน สนใจในตัวท่านน่ะ ท่านเป็นเดอะสตาร์ ให้ทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรไป เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนมีคนอ่ะแบบ หมั่นไส้ มีคนอิจฉาริษยา มีคนหมั่นไส้นะคะ ชีวิตของท่านน่ะ หลังจากเนี้ยก็มีเกณฑ์น่ะที่ว่าจะได้เงินก้อน แล้วก็จะสมหวังในความรัก คนที่มีแฟนแล้ว ท่านที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว ท่านจะ ตั้งครรภ์ได้ ลูกสาว เลขนำโชค แปดเก้าหก แปด เก้า แปด เก้า หก รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัว ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ